ดึงไหวไหมคุณตาช่วยไหมพี่ตาก็เอาตา
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
เขาจะเสียบปลั๊กไฟท้ายด้วยค่ะพวกไฟเลี้ยวไฟท้ายจะได้ติด
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล
เราจะเอาพวก
และวันเวลา
ขยะไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางค่ะ
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อพี่ๆน้องๆ วันนี้จะมาคุยในหัวข้ออะไรเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่ายายสนน่ะมาอยู่ที่นี่เนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ที่ว่าจะเล่าจะเกิดมานี่เนาะค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะมานินทาสามีลับหลัง เราจะไม่ใช่ว่ามาดูถูกสามีไม่ได้ถุยน้ำลายรดฟ้าหรือว่าอะไรอย่างใดเด้อพี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่ายายสนจะเล่านี้คือว่าเล่าประสบการณ์ที่ว่าเราผ่านมาเด้อค่ะ เราผ่านมาแล้วทีนี้ยายสนจะเล่าเฉพาะในช่วงที่ว่าเริ่มต้นที่ว่าเรามาอยู่มาอยู่ที่นี่เนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ การใช้ชีวิตคู่มันยากไหมอะไรอย่างกันนี้ แล้วทีนี้ถ้ายายสนเอ่ยถึงสามีของยายสน อย่าหาว่ายายสนนินทาสามีนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ คือว่า บอกกันไว้ก่อน เพราะว่าทุกคลิปยายสนจะถามสามีก่อน เพราะว่าแกสั่งวีรกรรมไว้หลายพี่น้อง เอาจริงๆแกสั่งวีรกรรมไว้หลาย ถามแกแกก็หัวเราะ แกก็หัวเราะดอกน้ำเมื่อกี้ขึ้นรถไปด้วยกันนะพี่ๆน้องๆขึ้นรถไปด้วยกัน ฉันนึกออกแล้วว่าวันนี้ฉันจะคุยให้พี่ๆน้องๆ ฟังเรื่องอะไร ฉันรู้แล้วว่าฉันมาใหม่ๆน่ะ เธอบังคับให้ฉันขับรถ บังคับให้ฉันขับรถ แล้วเธอก็ทุบฉันจนเขียวหมด ทุบฉันจนเขียวหมด เธอบังคับฉัน ฉันพูดได้ไหม แกบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นอดีตค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ น้องๆค่ะ ยายสนก็ อืมเคารพ สามีอยู่ตลอดนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เขาคือผู้ให้เราให้ คล้ายๆกับเขาชุบชีวิตให้เรามาอยู่ในจุดนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ถ้าไม่มีเขาเราก็คงไม่มีวันนี้ ถึงเราจะลำบากเราก็ได้สิ่งที่ว่าเราปรารถนานะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ได้ให้ลูกเรียนจบได้ให้ลูกมีที่ทำมาหากินค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ บุญคุณของเขาเท่านั้นค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ถ้าเราถ้าเขาไม่เอาเรามา เราไม่ได้มาจุดนี้ ตอนนี้แจ็คยายสนจะไปนั่งร้องแหกปากอยู่ตลาดนัดไหนล่ะพี่น้องเอ้ย อืมเกเล่ขายของตลาดนัดเท่านั้นแล้วเนาะพี่ๆน้องๆเนาะ อืมนั่นแหละยายสนก็ถึงบอกว่า ยายสนเล่าให้ฟังนี่ไม่ใช่นินทาสามีเด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายสนถามสามีทุก ทุกคลิปค่ะว่าวันนี้ฉันจะพูดเรื่องนี้ฉันพูดได้ไหมแกบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกบอกพูดไปเถอะบอกแกอยู่บอกว่าเธอน่ะยากจริงๆนะมาใหม่ๆน่ะเธอเป็นอะไรแกก็หัวเราะเพราะว่าช่วงนั้นเรายังไม่เข้าใจกันแล้วอีกอย่างหนึ่งทุกอย่างค่ะมันยากทุกอย่างนั่นแหละยายสนถึงบอกว่าพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆจะเข้ามาใหม่ก็ศึกษากันให้ดีเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าอยู่ที่นี่นะร้อยเปอร์เซ็นต์จะหาได้อยู่ดอกสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าแบบ ใกล้เคียงกับผัวยายสนนี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาจริงๆดอกนะคนที่นี่ยากจริงๆดอกนะแต่ว่าเออยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละที่คนเขาง่ายคนไหนเขาจับฉลากได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือว่าดีเด้อพี่ๆน้องๆดีใจก็เขานำ แล้วที่นี่ก็ ยากอย่างไรแกให้ยายสนน่ะไปขับรถมาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพวกใบขับขี่เนี่ยยายสนมีใบขับขี่อยู่ที่เมืองไทยแล้วเนาะค่ะเนาะพอมีใบขับขี่อยู่ที่เมืองไทยแล้วสามีสามีน่ะจะเป็นคนเข้มงวดมากแล้วแกก็ให้ไป ทำใบขับขี่สากลมาพอทำใบขับขี่สากลมาเรามาอยู่ที่นี่ยายสนมาอยู่ได้ประมาณ สามเดือนหรือไงนี่แหละ อยู่ได้ประมาณสามเดือนแล้วทีนี้ แกก็ให้ พายายสนน่ะไปไปทำใบขับขี่ที่นี่เพราะว่าถ้ามีใบขับขี่ของไทยเนาะค่ะเนาะเรามาแลกเอาใบขับขี่ที่ฟินแลนด์ได้ทำไมถึงแลกได้แต่ช่วง ช่วงที่ว่ายายสนมาเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะจะยากยากทุกอย่างใบขับขี่เพราะว่าในหลังใบขับขี่ของเราที่เอามาจากเมืองไทยมันไม่มีใบมันไม่มีไอตัวภาษาอังกฤษก็เหมือนบัตรประชาชนทุกวันนี้มีภาษาอังกฤษไม่ต้องไปแปลแล้วทีนี้ก็ในใบขับขี่ไม่มีภาษาอังกฤษยายสนต้องส่งไปเฮลซิงกิด้วยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะไปเมืองหลวงไปแปลภาษาไปประทับตามาจากที่โน่นประทับตามาแล้วถึงได้มา มาที่จังหวัดของตัวเองเอามาแลกใบขับขี่ของเขานะคะพี่ๆน้องๆค่ะพอได้ใบขับขี่ ใบขับขี่มาเดี๋ยวตอนที่มาก็ต้องให้ให้คนเซ็นด้วยนะคะนะ ให้เพื่อนบ้านเซ็นสองคนเป็นพยานว่าเห็นเราขับที่นี่ไหมอะไรไหมอะไรอย่างกันนี่นะคะเขาก็ต้องหาพยานด้วยเซ็นอีกสองคนเราถึงไปแลกได้ แต่ทีนี้พอไปแลกได้เด้อพี่น้องจ๋าสามียายสนไอ้ยางซอลอเซเลเด้อรู้จักซอลอเซเลไหมพี่น้องเอ้ยไอ้ยางคักอืมจักอะไรไอ้ยางแบบ ซอลอเซเลก็คือว่า ก็เหมือนคำว่าพี่เลนนะคะพี่น้องจ๋านึกออกแล้วก็เหมือนคำว่าพี่เลนพี่เลนค่ะพี่ๆน้องๆ พายายสนไปขับรถในแม่น้ำในแม่น้ำแต่ที่นี่ยายสนก็มาครั้งแรกเลยเขาพาขับรถไปแม่น้ำ ไปในแม่น้ำเอ้ามันจะไม่จมนี่มันจะไม่จมนี่ไอ้เราก็กลัวใช่ไหมล่ะทั้งกลัวทั้งจะล่องจะล่องเขาก็จะทุบเอาแล้วที่นี่ในทะเลมันมันเป็นน้ำแข็งในช่วงนั้นเดือนกุมภาเนาะค่ะเนาะน้ำแข็งมันก็จะหนาอยู่ประมาณศอกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะน้ำแข็งมันก็จะหนามันขับรถได้ในช่วงที่ว่าตอนนั้นมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขามีไอ้รถดันนะคะเขาไปดันไอ้หิมะที่เป็นฟองๆปุยๆออกแล้วทีนี้มันก็จะเป็น เป็นร่องที่ว่าเขาขับเขาขับไปไปใส่มอง อืมเขาขับไปใส่มองแล้วเขาก็นั่นแหละ คุณตาก็พายายสนไปขับ แล้วที่นี่ไปขับก็ไม่ใช่ไปขับตรงที่เตียนเตียนน้ำแข็งใสๆเด้พี่น้องรถนะคะ แกไปจอดแกไม่ไปจอดที่ว่าที่มันเสมอให้เราขับเด้อค่ะพี่ๆน้องๆแกไปไอ้อีตรงขึ้นเมื่อเขาเรียกอะไรขึ้นขึ้นเนินขึ้นมอนั่นแหละค่ะ ที่ว่าหิมะข้างล่างมันเป็นน้ำแข็งใสแล้วแต่ข้างบนมันเป็นเป็นฟองหิมะเป็น เป็นเหมือนดินเขาเรียกบ้านเราก็เป็นทรายอยู่นะคะ เป็นเองผงหิมะอยู่ แล้วทีนี้รถมันก็จมมันก็ขึ้นไม่ได้ แล้วทีนี้ เกียร์รถพี่น้องเอ้ยวอลโวรุ่นเก่าเก่ากึกพี่น้องป้าถ้าบ้านเองก็ไปปลูกสะระแหน่ได้พี่น้อง อืมถ้าบ้านเองก็รุ่นไปปลูกสะระแหน่แล้วแหละยายสนมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่ายายสนมาที่นี่น่ะ สามีเปลี่ยนแปลงไปชาวบ้านเข้ามาดูเต็ม เอาจริง ๆ สามียายสนน่ะ เคยอยู่คนเดียว แล้วที่นี่บ้านก็เก่าเก่ารถก็เก่าเก่าพี่น้องเอ้ยจริง ๆ ดอกนะ ที่พูดให้ฟังนี่พอมียายสนมาอยู่ไม่กี่ปีน่ะ บ้านก็ดูใหม่ขึ้นอืมรถก็ได้ขึ้นคันใหม่เข้ามาดูเด็กพี่น้องเอ้ยเขาลือกันไปทั้งหมู่บ้าน แล้วที่นี่เพื่อนบ้านเพื่อนนักเรียนแก ที่ว่าบ้านเก่าแกห่างจากนี่ไปประมาณเจ็ดแปดสิบกิโลเขาก็แห่กันไปเอาเมียไทยเด็กเขาว่าพ่อใหญ่อันนี้ได้เมียขยันได้เมียดีเออพากันไปเอามาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอออย่าให้ฟังเลย อย่าให้เล่าเลยก็อืมก็ไม่จับฉลากคือกันแหละ อืมคนบ้านเองไปจับบ้าน คนบ้านเขาไปจับบ้านเองมากระจับฉลากคือกัน อันนั้นก็กะน้อยคือกัน เอาเข้ามาแล้วเขาหนีพี่น้องเออเป็นตาสงสารก็อืมเขาไม่อยู่นำตะเกาะจอยเขาเพราะเขาได้วีอ่าพอเขาได้ไม่ถึงได้วีซะแม้เขาอยู่ได้ปีเดียวเขาหาคนใหม่ไปลิบเลยพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเป็นตาเลือกตนศาสตร์เขาอืมนั่นแหละเดี๋ยวเล่าสู่ฟังเด้อ เดี๋ยวจะเล่าไปเรื่อยๆมันหลายเรื่อง <laughs> ยี่สิบปีใครเคยเล่าหมดเนาะวันเดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โทษเลย <laughs> พักยกจักนิดก่อน <laughs> เมาน้ำลายแต่ของ <laughs> ถ้าพูดช้าพูดไม่ได้ค่ะ ถ้าพูดช้ามันจะติด ถ้าพูดเร็วๆมันถึงไหลพี่น้อง <laughs> แล้วทีนี้พายายสนไปขับนะไอ้รถวนโวกก็เก่าเก่าพี่น้องเอ้ยไอ้เกียร์นั่นน่ะไอ้เกียร์เกียร์กับปุ๊กของเขานั่นน่ะอืม รถบ้านเองเนาะยายสนก็เคยขับ แต่ก็โยกไปข้างหน้าเนาะมันก็เป็นเกียร์หนึ่งที่ไหนได้รถบาคันนั้น <laughs> โยกไปข้างหน้ามันถอยหลังจุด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  <laughs> โยกไปข้างหน้ามันถอยหลังพี่น้อง <laughs> พอแต่โยกไปข้างหน้ามันก็ถอยหลัง ถอยเขาก็ไม่ถอยเขาก็พัวเท่านั้นแล้วเอาพอเขาก็บอกพอเขาบอกแล้วที่นี่ฟังเขาไม่ออกพี่น้องมาใหม่ๆใครเขาค่อยรู้เรื่องเนาะภาษารถเนาะภาษาอืมภาษาแบบเราจะใช่แต่ภาษาว่าพูดกันอันนู้นอันนี้กินนอนน้ำนั่งเดินอะไรอย่างกันนี่เราจะเรียนมาแค่นี้ไอ้ภาษาในรถในอะไรนี่ <laughs> เขาเกียร์เบียบเบรกอะไรอย่างกันนี่เรายังไม่ได้เรียนมาพี่น้อง อืมเขาบอกว่าเกียร์หนาเขาก็บอกนั่นแหละ อืมถ้าถอย ถ้าเดินหน้าให้ดึงถอยหลังนั่นแหละนั่นแหละยายสนก็ไม่รู้เรื่องเขาเขาก็มีแต่ฟาดก็ฟาดแขนยายสนเขียวหมดแต่พี่น้องอืมเอาจริงๆดอกนะอืมเดี๋ยวก็ฟาดพวกเดี๋ยวก็ฟาดพวกอยู่ตรงนี้แหละทั้งร้องทั้งขับพี่น้องเอ้ยเออหลังจากวันนั้นมาอีกพ่อให้เองฮัดครับพ่อกระตะกระเติงนี่แหละอยู่บ้านเขาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปตลาด <laughs> ไปตลาดไอ้พวกมาลัยบ้านเขามันอยู่ข้างซ้ายเด้อพี่น้องเอ้ยป้าขับยากก็รถซาเล้งบ้านเองครับขับยากก็มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเด้อพี่น้องมาใหม่ๆเอาจริงๆหรอกนะขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างยังขับง่ายนะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบ้านเองดึง <laughs> ดึงแฮนด์มันไว้เนาะตาก็มองล้อทางขวากันมันก็มองล้อมันก็เห็นได้เนาะพี่น้องเนาะเออเองก็มองล้อทางไหนเฮ้ยทางซ้ายทางขวาทางซ้ายได้เนาะหลงสาวแล้วเองก็มองล้อมันก็ยังเห็นได้เนาะพี่น้องเนาะก็ว่าเออก็เห็นล้อมันอยู่อันนี้แม่นั่งอยู่ข้างในเนาะอือขังเอาไว้ในนั้นก็มองไม่เห็นล้อรถเนาะจักมันไปยังไงกะกะเหมือนบ้านเองเนี่ยพี่น้อง <laughs> คอมฟุตบาทไปล้อหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องก็เลิงเลิงโอ้ยจริงๆดอกเด้อกะจังหวะไม่ถูกยายสนไปตลาดนะไปโค้งฟุตบาทที่นี่ก็จะเลี้ยวคือกันกับเลี้ยวก็ไปโค้งฟุตบาทเขาเคลื่องเคลื่องคือกันเด้พี่น้องเอ้ยเอาจริงๆดอกนะอืมบังคับบังคับแล้วก็บังคับยายสนพี่น้องบังคับยายสนไปหาหลานขับไปเฮลซิงกิระยะทางสามร้อยห้าสิบกิโลยายสนขับไปประมาณเกือบสองร้อยกิโลหรือเปล่านี่แหละค่ะร้อยกว่ากว่ากิโลยายสนขับไป ทุบกันไปตลอดทางพี่น้องเอ้ยเออทั้งทุบทั้งร้องทั้งขับทั้งร้องนะอืมขับไปน้ำร้องไปน้ำน่ะพี่น้องแล้วที่นี่พอไปถึงใกล้จะไปถึงนู่นแล้วพอจะถึงปั๊มน้ำมันจอดเลยอืมจอดร้องไห้เลยพี่น้องอืมแล้วแต่เธอที่ขับไปเธออีที่นี่จอดยายสนจอดเลยเด็กมันเลยนะจัก เขาบังคับอะไรเขาอยากให้เราเป็นทุกอย่างเลยพี่น้อง อืมที่ว่าบังคับนี่ไม่ใช่ว่าบังคับไม่ใช่ไม่ดีนะคะพี่ๆน้องๆค่ะแต่แกบังคับไม่ถูกเวลาเวลาแกบังคับไม่เป็นคือว่าแกไม่ค่อยๆสอนเราไม่ค่อยบอกเราไม่ค่อยๆบอกไม่ค่อยๆพูดอะไรอย่างกันนี่นะแกใช้แต่อารมณ์ แต่ถามว่าเขาอยากให้เราได้ดีเขาอยากให้เราเป็นนั่นแหละเขาอยากให้เราทำได้ทุกอย่างอืมในใจของแกน่ะเขาจะให้ได้ดังใจของเขาทุกอย่างด้วยค่ะพี่ๆน้องๆอยากให้ได้จากดังใจอืม ขนาดรถบ้านเองพี่น้องไปยายสนดึงพวงมาลัยท่านจริงๆเกือบไปฟาดรถป้ายแดงเขาเด้พี่น้องอืมสี่แยกเสืองสางจะเลี้ยวซ้ายไปทางไอจะเลี้ยวขวาไปทางคอนบุรีน่ะสี่แยกเสืองสางเลี้ยวไปรถไฟแดงเขาอยู่จอดอยู่ตรงมุมนั่นน่ะแกฮักเกือบไม่พ้นน่ะนะพี่น้องเขาว่าพวงมาลัยมันอยู่คนละฝั่งเนาะแกก็กะไม่พ้นคือกันแกกะไม่พ้นยายสนมือเร็วนะยายสนคว้ามับเลยนะไอ้ตรงไอ้ไฟเลี้ยวเสืองสางจะไปคอนบุรีน่ะมาจากหนองกี่น่ะจะเลี้ยวไปบ้านพี่ชายสินี่ยายสนน่ะฮัก แกหักไม่พ้นยายสนตาเร็วน่ะยายสนคว้ามับเลยเด็กพี่น้องอืมยายสนคว้ามับคว้าพวงมาลัยแกน่ะก็ตุกมาเลยบอกโอ้ยแกก็ตกใจแกก็เหยียบเบรกเออแกก็ประสาทเร็วคือกันบอกแกก็ตบอกแล้วรถป้ายแดงเขาจอดไว้ด้วยพี่น้องเอ้ยถามว่าไปชนไปโดนไหมแต่ที่นี่ไอ้ไอ้กระจกของเขาน่ะไอ้เป็นที่แบบนี้น่ะที่ว่าโดนนิดนึงมันก็พับน่ะไปปะทะกระจกเขานิดนึงมันก็พับเขาอืมพี่น้องเอ้ยทำให้นางกลางลำพรวเลยแหละถ้ายายสนเอาไม่ทันนั่นแหละก็คือกันพี่น้องเพราะว่าเขาน่ะจะคิดว่าแต่ของเขาน่ะดีแต่เขาน่ะดีอะไรอย่างกันนี่นะคะพี่ๆน้องๆเขาไม่คิดถึงหัวอกเราเลยนะอืมเขาจะบังคับ ยายสนไปยายสนก็ลำเลิกบอกว่าตั้งแต่เธอยังขับไม่ได้ก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่เปิดเขาไม่ปล่อยช่องว่างให้เราค่ะเขาไม่ปล่อยช่องว่างให้เราตัดสินใจเขาไม่ปล่อยช่องว่างให้เราคิดเองเขาไม่ปล่อยช่องว่างให้เราทำเองในช่วงเรามาใหม่ๆถามว่า ภาษาของเขาเราไม่เป็นเด้อืมภาษาของเราไม่เป็นแต่ในสมองของเราน่ะในสติของเราน่ะในปัญญาของเราน่ะเรามีเหมือนกันถ้าไม่มีเหมือนกันหาเลี้ยงลูกอยู่ที่โน่นไม่ได้หรอกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่ายายสนอยู่ที่โน่นก็ ยายสนก็ ทำอู่ซ่อมทำอู่ซ่อมสอง ทำอู่ซ่อมแค่ไม่ปีไม่กี่ปีพวกยายสนก็บูมขึ้น แต่ยายสนมาตกนักมาแบบดวงตกในช่วงที่ว่าสามีเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตแค่นั้นแหละพี่ๆน้องๆค่ะถ้าไม่งั้นยายสนไม่ได้มา มามามาทนหนาวแบบนี้หรอกค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าอยู่ที่นู่นยายสนก็มีกิจการงานอย่างดีเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะมีอู่ซ่อมเรามีอู่ซ่อมเรา ทำกำลังบูมกำลังแบบรุ่งนะพี่ๆน้องๆทำอยู่ห้าปีรุ่งเอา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 แล้วที่นี่พอมันตกมันตกฟวบอย่างกันนี่นะคะพี่ๆน้องๆจ๋านั่นแหละอืมเราก็เลยได้มาในจุดนี้เนาะค่ะนั่นแหละก็เล่าสู่กันฟังเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคนไหนจะมาใหม่เด้อก็เล่าสู่กันฟังแล้วที่นี่ถ้ามาก็ ดูกันดีๆค่ะก็เล่าประสบการณ์สู่กันฟังคือว่ามาที่นี่มันยุ่งมันยากมันวุ่นวายอะไรยังไงเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าเราไม่เล่าก็ไม่รู้ถ้าเราไม่พูดพี่น้องก็ไม่เคยได้ยินถ้าเราไม่พูดก็ไม่มีใครรู้เนาะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่ามาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เราก็ไม่อยากจะไปพูดให้พี่น้องอะไรเพื่อนฝูงอะไรได้รู้ได้เห็นเนาะค่ะทำไมถึงบอกว่าไม่อยากไม่อยากไปพูดในช่วงที่ว่ายายสนลำบากสุดๆยายสนก็ไม่เคยพูด อ้าวตอนที่มาลำบากสุดๆนะพี่น้องไม่เคยเอ่ยปากให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นสักคำเลยนะไม่เคยแม้แต่ลูกก็ยังไม่รู้จนลูกมาอยู่ที่นี่ลูกได้กราบขอโทษบอกว่าแม่ผมขอโทษผมนึกว่าแม่นะมาอยู่สุขสนุกสบายอืมผมขอโทษที่ว่าผมโกรธที่แม่ไม่ให้เรียน ลูกเขาโกรธนะเขาไม่ได้ให้เขาเรียนน่ะเขานอนสามวันเจ็ดวันไม่กินข้าวเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเขาโกรธที่ว่าแม่แม่ไม่ให้เขาเรียนเพราะว่ายายสนหาเงินให้ไม่ทันให้ลูกสาวเรียนไม่ได้ให้ลูกชายชายเรียนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะนั่นแหละยายสนถึงบอกว่าในจุดนี้ถ้าเราไม่พูดพี่ๆน้องๆก็ไม่รู้แล้วทีนี้ทำไมถึงบอกว่าไม่พูดพี่ๆน้องๆก็ไม่รู้ยายสนมาทำ YouTube ในในช่วงแรกๆแล้วยายสนลำบากยายสนมาเก็บผลไม้ยายสนมาเก็บเห็ดยายสนมาทำลำบากไปแบกกระสอบไอ้ที่ว่าใบใบคริสต์มาสมาทำพวงคริสต์มาสเดี๋ยวให้ดูพวงคริสต์มาสค่ะพี่ๆน้องๆค่ะนั่นแหละยายสนไปแบกใบไม้นั่นแหละมาทำแล้วทีนี้น้องสาวเห็นน้องสาว พิมพ์มาเลยกลับบ้านไปอยู่ลำบากขนาดนั้นไปอยู่ได้ยังไงลำบากขนาดนั้นแล้วทีนี้บอกว่าไม่อายเขาเหรออืมไม่อายเขาเหรอเรามาทำแบบนี้แบบมาทำให้คนรู้คนเห็นไม่อายเขาเหรอยายสนบอกว่าทำไมจะต้องอายเราทำมาหากินโดยบริสุทธิ์เออเราทำมาหากินด้วยลำแข้งของเราเองไม่อายยายสนไม่เคยอายค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้เลยค่ะพี่ๆน้องๆยายสนไปแบกกระสอบใบไม้ค่ะกระสอบใบไม้แล้วทีนี้ช่วงไปตัดนะคะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนไปไลฟ์สดทางเพจอยู่ช่วงไปตัดนะคะกระสอบดำนะคะเราไปตัดกว่าจะเต็มแต่ละกระสอบค่ะพี่ๆน้องๆค่ะไหนจะแบกลงมาจากป่าจากเขาอีกกว่าจะได้ตังเขาได้เงินเขาลำบากสุดๆแต่ก็ทนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคือว่าเราไปขายกำหนึ่งก็ สิบยูโรสิบสองยูโรอย่างกันนี่เราก็ได้สี่ร้อยบาทแล้วโดยที่เราไม่ได้ลงทุนซื้อลวดมาพี่น้อง ซื้อลวดมาม้วนหนึ่งยูโรห้าสิบเซน ยูโรห้าสิบเซนนี่ได้ไปเจ็ดกำพี่น้องแค่นั้นแหละลงทุนแค่นั้นนอกนั้นก็ลงแต่แรง นั่นแหละยายสนก็ถึงทนอุ้ยพี่ๆน้องๆจ๋าคลิปนี้แม่ก็จะยาวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายสน ก็จะขอลงคลิปแค่นี้ก่อนจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวเราไปคุยกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อดีมั่งไม่ดีมั่งแต่ละคลิปก็เล่าสู่กันฟังเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเล่าสู่กันฟังในประสบการณ์ชีวิตที่ว่าเรามาอยู่ที่ต่างแดนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะในช่วงเริ่มต้นชีวิตค่ะพี่ๆน้องๆค่ะว่ามันยากมันลำบากขนาดไหนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็ฝากไว้ด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนิดๆหน่อยๆต่อท้ายสักนิดนึงก็ได้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าคนไหนไม่รีบค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะรักทุกคนรักทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ยายสนมาในที่ชมรมผู้สูงอายุค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเขาก็จัดกิจกรรมของเขาแต่ละ ประเพณีของเขาเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ให้ผู้สูงอายุมาแข่งขันกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะปาเป้ามั่งเล่นอันนู้นกิจกรรมหลายๆกิจกรรมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้แหละค่ะ ทำไมทำไมถึงว่ายายสนได้มาในกิจกรรมนี้ร่วมกับเขา <laughs> ได้ผัวเฒ่าพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้เข้ามาอยู่ในชมรมสามีไปไหนก็ต้องไปด้วยก็เขาเด็พี่น้องไม่มาก็ถูกบังคับให้มาพี่น้อง Kato, tuuli puhaltaa kovasti. Kato, <laughs> menee tuohon.